สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้วันนี้อยู่กับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับเดินทางมาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับช้าง FA ครับฟุตบอลถ้วยที่มีผลโควต้า AFC Champions League เป็นเดิมพันนะครับสำหรับโควต้า 1+1 ในฤดูกาลนี้นะครับ วันนี้เราจะมาดูความพร้อมของทั้ง 4 คู่ 4 สนามนะครับถ้าพร้อมแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับและท่านใดนะครับที่ชื่นชอบเรื่องราวที่สนุกสนานแล้วก็ได้สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลนะครับสามารถติดตามกันได้ที่ www.thinkcurve.co ของเรานะครับและช่องทางใหม่ครับ TikTok Think Curve คิดไซด์โค้งติดตามกันได้นะครับสำหรับสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเครื่องดื่มตราช้างนะครับโดยช้างอยู่เคียงข้างวงการฟุตบอลไทยมามากกว่า 20 ปีนะครับโดยพัฒนาทั้งระบบตั้งแต่ระดับเยาวชนสโมสรทีมชาติไปจนถึงระดับสากลอย่างที่รู้ๆกันดีครับช้างเองก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับฟุตบอลระดับไทยลีก 1 จนถึงไทยลีก 3 รวมกว่า 20 ทีมก็ต้องขอบคุณเครื่องดื่มตราช้างที่ช่วยสนับสนุนและผลักดันวงการฟุตบอลไทยด้วยดีเสมอมานะครับไปเริ่มที่คู่แรกครับ 17:30 น.ครับเป็นการพบกันระหว่าง True Bangkok United กับนครราชสีมา Mazda FC รองแชมป์เก่าถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play โดยแข้งเทพครับเข้ารอบมาด้วยการบุกเอาชนะพิษณุโลก FC ในรอบก่อนส่วนสวัสดิ์แคทเปิดบ้านถล่มสุพรรณบุรี FC มาในรอบ 16 ทีมครับเจ้าถิ่นนะครับเหลือลุ้นแบบที่พอจะเป็นไปได้ก็คือบอลถ้วยใบนี้ใบเดียวนะครับหลังตกรอบลีกครับเมื่อกลางสัปดาห์ก่อนทำให้สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพักผู้เล่นตัวจริงถึงครึ่งทีมในเกมไทยลีกเพื่อมาเน้นเกมนี้ทศตวรรณศรีปานกุนซือของทีมจะขาดผู้เล่นแค่วันชัยจารุนงครานที่สะสมใบเหลืองครบเพียงคนเดียวนะครับนอกนั้นจะใช้ผู้เล่นชุดใหญ่นำทัพโดยเฮเบอร์ตี้ เฟร์นันเดสที่ได้พักมาเต็มๆครับระบบ 4-2-3-1 ของ True Bangkok United ครับไมเคิลฟาวเคสกาดเป็นผู้รักษาประตูนิติพงษ์เสลานนท์ยืนแบ็คขวาครับคู่เซนเตอร์ฮาร์ฟเป็นมาเนลทอมเบียกับเอเวอร์ตันกอนคาเวสแบ็คซ้ายมาใช้พีรพัฒน์นชชัยยาครับกองกลาง2คนทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรจะกลับมายืนคู่กับธิติพันธ์พ่วงจันทร์ขณะที่แนวรุกยังใช้มามุดอิดครับปกเกล้าอนันต์แฮเบอร์ตี้เฟร์นันเดสปั้นเกมอยู่ด้านหลังวันเดอร์ลุยส์ครับขณะที่นครราชสีมามาสด้า FC นะครับสถานการณ์ในลีกไม่ดีหลังจมอยู่โซนตกชั้นต้องรอดูว่าธีรศักดิ์โพอ้นกุนซือของทีมจะตัดสินใจอย่างไรจะโฟกัสถ้วยนี้หรืออาจจะพักตัวผู้เล่นไว้สำหรับบอลลีกสุดสัปดาห์เพื่อเน้นความอยู่รอดแต่ตัวผู้เล่นไม่มีใครติดโทษแบนถ้ายังเน้นถ้วยช้าง FA ครับอยู่นะครับก็อาจจะ rotation แค่บางตำแหน่งมาในระบบ 4-2-3-1 ครับพิสารดอกไม้แก้วยังคงเป็นผู้รักษาประตูนะครับวสันต์โฮมแสนยืนแบ็คขวาทางซ้ายใช้จตุรพัฒน์สัตย์ธรรมคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟกลับมาใช้ณัฐพงษ์สาริยากับชลีครับ ส่วนกองกลางครับกนกพลปุษปาคมจะยืนคู่กับพัชรพลอินทนีแนวรุกครับมอร์แกนเฟอริเออร์สารัตกัญญโรธและอับดุลฮาฟิดเบอร์ราเฮงส่วนศูนย์หน้าครับคริสแลงเอริเก้ยืนคอยล่าตะข่ายครับ2ทีมนี้นะครับแพ้มาทั้งคู่ในไทยลีกแต่ความได้เปรียบอาจจะเป็นทางเจ้าบ้านที่มีตัวเลือกให้ใช้งานได้หลากหลายกว่าแถมพักตัวหลักอย่างเฮเบตี้ไว้ด้วยน่าจะหวังบอลถ้วยเป็นอันดับหนึ่งในตอนนี้แต่ทว่านครราชสีมาเองก็ไม่ใช่ว่าจะไร้พิษสงหรืออะไรนะครับเพราะพวกเขาก็เคยบุกมาเอาชนะ BU ในบ้านมาแล้วเช่นกันในยุคของโค้ชโจนะครับที่บุกมาชนะโค้ชแบนนี่แหละครับในฤดูกาล 2020 ก่อนที่จะโดนปลดทั้งคู่นะครับจนได้วนมาเจอกันอีกในเกมนี้ก็ต้องรอดูครับว่า True BU ที่ได้พักตัวหลักมาเต็มๆนะครับจะสามารถผ่านด่านของนครราชสีมามาด้า FC ได้หรือเปล่าครับมากันที่คู่ 18 นาฬิกานะครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเจอกับโปลิศเทโร FC ถ่ายทอดสดทาง AIS Play โดย The Rabbit ครับเข้ารอบมาด้วยการเปิดบ้านชนะลำพูนวอริเออร์ส่วนทางมังกรโล่เงินเอาชนะศรีสะเกษยูไนเต็ดมาได้นะครับเจ้าถิ่นก็เป็นอีกทีมที่ตัดสินใจพักผู้เล่นคนสำคัญในเกมลีกนัดล่าสุดนะครับเพื่อมาเน้นในฟุตบอลถ้วยโดยทีมของแมตต์สมิธจะไม่มีใครติดโทษแบนแต่ยังขาดพวกที่เจ็บอยู่ทั้งอิกซานฟันดี้ชันมงคลทองคีรีอันเดรสตุนเยสเตริโอจูเนียและพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลแต่ข่าวดีคือจะได้สารัชอยู่เย็นและธีรศิลป์แดงดา2ผู้เล่นตัวแบกของทีมที่พักมาโดยจะมาในระบบ 3-4-3 ครับกิติพงษ์ภูแถวเชือกยืนเป็นผู้รักษาประตูอิรฟานฟันดี้จักรพันธ์ไพสุวรรณกาซิโอช้ายืนเป็น3เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับนาคินพิเศษชาติและยูสุเกะมารุชิเป็น2วิงแบ็กซ้ายขวาชวัฒน์วีรชาติและสารัชอยู่เย็นยืนคุมแดนกลางครับส่วนด้านหน้าครับใช้ณัฐพลวรสุดธีรศิลป์แดงดาและอภิสิทธิ์โสรดายืนเป็นแนวรุกนะครับโปลิศเทโรของรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคกุนซือของทีมนะครับผลงานในลีกพอจะมีช่องว่างให้หายใจอยู่บ้างนะครับและไม่ถึงกับต้องดิ้นรนดังนั้นอาจจะเน้นกับฟุตบอลถ้วยถ้วยนี้นะครับโดยตัวผู้เล่นยังไม่มีบาโบมาร์คแลนดี้และโรมูโรคาบราวนะครับ2กองหน้าต่างชาติที่เจ็บมาสักพักน่าจะต้องยึดชุดเดิมๆที่ลงเล่นในช่วงหลังในระบบ 4-3-3 ไว้ก่อนครับศินวีชัยหทัยรัตนกุลเป็นผู้รักษาประตูครับแบ็คขวาใช้เอกชัยสำเรเซนเตอร์ฮาล์ฟใช้เฉลิมศักดิ์อักขีจับคู่กับไอแซคฮอนนี่กัปตันทีมสัญชัยนนทศิลายืนทางด้านซ้ายครับแผงกองกลาง3คนครับเลสลี่อับโบสิทธิโชคทัศนัยและชนุกูลการินครับทำเกมให้กับแนวรุก3ตัวบนครับณัฐวุฒิมูลสุวรรณคิมแจยอกและวูกึนยองครับคู่นี้มาเจอกันถือว่าอยู่ในช่วงที่สูสีเพราะ BG ก็ยังอยู่ในช่วงคลำหาทางของตัวเองนะครับภายใต้โค้ชแมตต์สมิธกุนซือ DNA ของทีมและต้องเล็งเป้าหมายมาที่บอลถ้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะนี่คือสิ่งที่สามารถจับพลัดจับผลูไปเล่นในบอลถ้วย AFC Champions League รอบเพลย์ออฟตามโควต้า 1+1 ในปีนี้ได้เลยนะครับส่วนทางมังกรโล่เงินของโค้ชอ้นเป้าหมายคือรอดตกชั้นในไทยลีกซึ่งน่าจะสบายตัวกว่าทุกฤดูกาลที่ผ่านมาตอนนี้ก็คงต้องหวังถ้วยที่ยังมีโอกาสลุ้นอยู่เหมือนกันเชื่อว่าเกมนี้จะออกมาสนุกสูสีและวัดกันที่ความเฉียบคมครับมากันที่คู่ 18:30 น.นะครับคู่ใหญ่บิ๊กแมตช์ประจำรอบนี้นะครับการท่าเรือ FC แชมป์เก่า 3 สมัยเปิดบ้านรับมือลีโอเชียงรายยูไนเต็ดหรือสิงห์บอลถ้วยที่เป็นแชมป์เก่า 3 สมัยในรายการนี้เช่นกันโดยจะถ่ายทอดสดทาง AIS Play ซึ่งสิงห์เจ้าท่าเข้ารอบมาด้วยการชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ด 4-0 นะครับส่วนกวางซงมหาภัยชนะเมืองทองมาในช่วงต่อเวลา 1-0 ครับการท่าเรือของกุนซือคู่นะครับอย่างสุรพงษ์คงเทพและก็โค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์ซึ่งรายหลังเคยพาท่าเรือเป็นแชมป์รายการนี้มาแล้วในปี 2019 นะครับเป็นแชมป์รายการเดียวในยุคของประธานสโมสรอย่างมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำซึ่งเกมนี้น่าจะได้สุพนันบุรีรัตน์และเควินดีรมรัม2ฟูลแบ็กตัวเก่งฟิตกลับมาลงในเกมนี้ครับการท่าเรือจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับมีสมพรยศเฝ้าเสานะครับสุพนันบุรีรัตน์กลับมายืนแบ็กขวาเอลิสดอเลาะและแอตอนติราปาซี่เป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟทางซ้ายใช้เควินดีรมรัมกองกลางครับธนบูลเกษารัตน์จะกลับมายืนเป็นมิดฟิลด์เชิงรับนะครับมีเนเกบ้าแล้วก็วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญยืนเป็นตัวรุกประกรณ์เปรมพักบดินทร์ผาลาและแฮมิลตันซัวเรสเป็น3ประสานในแดนหน้าครับขณะที่กวางโซ้งมหาภัยครับเกมนี้กาเบรียลมาเกเยสมีปัญหาพอสมควรครับเพราะว่าขาดทั้งฟิลิปเป้อโมริมแล้วก็ศิวกรเตียตระกูล2ตัวหลักที่สะสมใบเหลืองครบ2ใบในรายการนี้นะครับแต่ก็จะได้นักเตะหลายคนที่พักและติดโทษแบนในบอลลีกกลับมาหลายคนทั้งวิกเตอร์คาโดโซสนุกรานถิ่นจอมชินภัทรลีออและมนตรีพรหมสวัสดิ์โดยจะเล่นในระบบเก่งครับ 3-4-3 สดานนท์อนุอินกลับมาเฝ้าเสานะครับเดียโก้หลุยส์แลนดิสวิกเตอร์คาโดโซและชินภัทรลีออเป็น3เซนเตอร์ฮาล์ฟมนตรีพรหมสวัสดิ์จนาตาแวซูราอติคุณมีท้วมและสนุกรานถิ่นจอมเป็น4มิดฟิลด์นะครับส่วนแดนหน้า3คนครับใช้เศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์เนลสันโบนิยาและคิมจีมินคอยล่าตะข่ายครับการท่าเรือน่าจะได้ความมั่นใจหลังจากเก็บชัยชนะได้2เกมติดในลีกนะครับแถมตัวผู้เล่นก็กลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งยิ่งการเล่นในแพสเตเดียมสังเวียนเหย้าของพวกเขาก็ยิ่งทำให้สนามบอลกลายเป็นนรกสำหรับทีมเยือนขณะที่ลีโอเชียงรายที่พักนักเตะจนบุกไปแพ้สุโขทัย FC จนหมดท่านะครับก็จะกลับมาลุ้นคว้าถ้วยนี้อีกครั้งซึ่งการมาเยือนสนามแห่งนี้พวกเขาค่อนข้างจะทำได้ดีในบางนัดนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ไม่ควรพลาดสำหรับแมตช์ระดับบิ๊กเกมของรอบนี้และไม่แน่อาจจะยื้อไปถึงต่อเวลาหรือว่าดวลจุดโทษตัดสินกันในที่สุดก็เป็นได้นะครับคู่สุดท้ายในเวลา 19 นาฬิกาครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เก่าในปีที่แล้วนะครับและมีดีกรีแชมป์5สมัยเปิดบ้านรับการมาเยือนของแพร่ยูไนเต็ดซึ่งเป็นหนึ่งเดียวจากไทยลีก 2 ที่หลุดเข้ามาถึงรอบ 8 ทีมโดยจะถ่ายทอดสดทาง AIS Play ซึ่งปราสาทสายฟ้านะครับบุกเอาชนะอุทัยธานี FC มาในรอบก่อนส่วนม้าขนองศึกเอาชนะพรามแบงคอกมาในรอบ 16 ทีมครับบุรีรัมย์ของมาซาทาดะอิชิอิที่กำลังลุ้นคว้าเทรเบิลแชมป์อีกครั้งจะไม่มีนักเตะติดโทษแบนและจะได้โกรันคาสิทธิ์ที่ติดโทษแบนในเกมลีกนัดก่อนกลับมาลงในถ้วยนี้ได้นะครับรวมถึงผู้รักษาประตูอาจจะกลับไปใช้นพพลละครพลที่ได้ลงเล่นในบอลถ้วยหลังบอลลีกเสียตำแหน่งกลับไปให้กับศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเกมนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับนพพลละครพลยืนเฝ้าเสา นฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดม พรรษาเหวิบูลย์เรบินสุลกาและธีรทรบุญมาทันเป็น 4 แนวรับกองกลางตัวรับครับพีระดลฉ่ำรัศมีและโกรันเขาสิทธิ์คู่กันนะครับแนวรุกสุพนัทเหมือนตาสุภชัยใจเด็ดและโจนาธานบูลิงกิปั้นเกมอยู่ด้านหลังลอนซาน่าดูบูย่าครับขณะที่อานนท์บรรดาศักดิ์นะครับกุนซือของแพร่ยูไนเต็ดกำลังพาทีมลุ้นโควต้าเพลย์ออฟเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก1ส่วนในรายการนี้เมื่อมีโอกาสหลุดมาถึงรอบนี้ก็น่าจะทำเต็มที่เลยครับโดยคาดว่าจะใช้ผู้เล่นตัวหลักๆแต่อาจจะสลับบางตำแหน่งในบอลถ้วยอย่างผู้รักษาประตูที่มีมือ2อย่างโสพลวิทย์รักญาติผู้รักษาประตูทีมชาติไทยรุ่น U23 ของโค้ชอิสระศรีทโรนะครับแพร่ยูไนเต็ดจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโสพลวิทย์รักญาติเป็นผู้รักษาประตูการดนัยถาวรศักดิ์มาลอนซินวาวราดอนอุ่นอาจและสุขสันต์มุ่งเป้าเป็น4แนวรับครับกองกลาง3คนทัชนนท์นคราวงศ์เอเวลตันเรโก้ธีรยุทธ์งามละไม้ยืนเป็นแผงมิดฟิลด์นะครับส่วนด้านหน้าใช้รังสีมันสวมประคำโรดิโกมารันเฮาและมาคุอิโตะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังอยู่ในเส้นทางการลุ้น3แชมป์นะครับซึ่งพวกเขาก็จับมาเจอกับแพร่ยูไนเต็ดทีมอันดับ6จากไทยลีก2ที่พวกเขาเคยชนะมาแล้ว 3-0 ในฤดูกาลก่อนในรายการเดียวกันนี้นะครับโดยที่ฟอร์มของแพร่ก็ไม่ค่อยดีนัก5นัดหลังสุดไม่ชนะใครแต่ก็เสมอได้ถึง4เกมนัดนี้ถ้าดูจากชื่อชั้นผมว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะผ่านไปได้แน่นอนครับแต่เสียดายที่ปราสาทสายฟ้าไม่ได้บุกไปเยือนไม่งั้นเราคงจะได้เห็นสนามห้วยม้าแตกและบรรยากาศแฟนบอลแพร่คึกคักที่จะได้เห็นทีมรักดวลกับทีมจ่าฝูงไทยลีกครับและสุดท้ายนะครับฝากติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆของเครื่องดื่มตราช้างนะครับไม่ว่าจะเป็นช้าง Music Connection ซึ่งมีจัดกันตลอดทั้งปีหรือกิจกรรมเกี่ยวกับฟุตบอลทีมชาติไทยและฟุตบอลไทยลีกก็มีของรางวัลมาแจกแฟนๆอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็สามารถติดตามกันได้ทาง Facebook ช้างเวิลด์เลยนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของความพร้อม4คู่4สนามนะครับของช้าง FA ครับรอบ8ทีมสุดท้ายก็มาดูกันครับว่าใครจะได้เข้าไปถึงรอบตัดเชือกรอบรองชนะเลิศนะครับและสุดท้ายใครจะเป็นแชมป์ในรายการนี้เดี๋ยวมารอติดตามกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเราและท่านใดที่ชื่นชอบเรื่องราวสนุกๆอ่านแล้วได้สาระความรู้เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับสามารถติดตามกันได้ที่ www.thinkcurve.co และอีกช่องทางครับ TikTok Think Curve คิดไซด์โค้งยังไงก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ